หนังเปิดด้วยข้อความเศร้า เมืองแอมไพร์ในรัฐเนวาดาถูกลบออกจากแผนที่หลังจากโรงงานปิดตัวลงในปี สองพันสิบเอ็ด นี่คือบ้านของเฟิร์น หญิงวัยกลางคน ที่เสียทั้งงานและสามีไปพร้อมกัน เฟิร์นขนข้าวของใส่รถ แวนชื่อว่าแวนการ์ด เธอเริ่มชีวิตแบบ nomad คนไร้บ้าน แต่ไม่มีจิตวิญญาณ เธอขับไปทั่วอเมริกาตะวันตก รับจ็อบต่างๆ ตามฤดูกาล เช่น งานโกดังอเมซอนในช่วงคริสต์มาส เฟิร์นไปตั้งแคมป์ที่รับเปอร์เทมเลนดีอัสที่รัฐแอริโซนา ที่นี่เธอได้พบกับบ๊อบเรล นักพูดผู้เหมือนไกด์ของโลก คนเร่ร่อน และเพื่อนใหม่มากมาย เช่น สแวนกี้ และลินดาเมย์ สวานกี้เล่าเรื่องการเดินทางของเธอผ่านธรรมชาติ และความเจ็บปวดที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ทุกคนใช้ชีวิตแบบมีคุณค่า แม้ในช่วงปลาย เฟิร์นซึมซับสิ่งเหล่านี้ไว้ลึกๆในใจ เฟิร์นได้รับคำเชิญไปอยู่กับลินดาเมย์ในบ้านแบบถาวรหรือแม้กระทั่งเดฟชาย nomad ที่เธอรู้สึกดีด้วย แต่เฟิร์นกลับรู้ว่าเธอไม่เหมาะกับการหยุดอยู่กับที่ เธอเลือกที่จะจากไปอย่างเงียบๆ เฟิร์นขับรถกลับมาที่เมืองเก่าของเธอ เดินสำรวจบ้านที่ร้าง ความทรงจำไหลย้อนกลับ เธอพูดประโยคสำคัญ I'm not homeless I'm just houseless เฟิร์นขับรถออกไปสู่เส้นขอบฟ้า รถแวนคันเดิม คนเดิม แต่หัวใจเต็มไปด้วยอิสระที่ไม่มีใครพรากไปได้